สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำวงจร Arduino แบบปรับค่าได้นะคะ ถ้าเรายิ่งหมุนเยอะเนี่ยความต้านทานก็จะเยอะนะคะ ไฟก็จะไม่ค่อยติดนะคะ แต่ถ้าเราหมุนน้อยเนี่ยไฟก็จะติดค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะมารื้อถอดประกอบกันใหม่ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีสายไฟ 5 เส้นค่ะ แล้วก็มีตัววงจร 1 ตัวนะคะ มีสาย USB มีตัวปรับค่าได้ค่ะ ตัวโอห์มแบบปรับค่าได้ แล้วก็ตัวโอห์ม 1 อันนะคะ หลอดไฟใช้ 1 หลอดค่ะ แล้วก็มีบอร์ด 1 อันค่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้ใช้ตัวที่ปรับค่าได้เนี่ยค่ะ เสียบลงไปบนบอร์ดนะคะ จะมีทั้งหมด 3 รูค่ะ สายไฟเส้นแรกนะคะ ก็จะเสียบให้ตรงกับเสาของตัวปรับค่านะคะ จะมีทั้งหมด 3 เสาค่ะ เสียบลงไปข้างหลังแบบนี้เลยค่ะ เสียบให้ครบ 3 เส้นแล้วก็ให้ตรงด้วยนะคะ ต่อไปจะใช้สายหลอดไฟ 1 หลอดค่ะ ขาสั้นเนี่ยให้เอาไว้ฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็ตัวโอห์มค่ะ เราจะเสียบให้ตรงกับรูที่เราเสียบหลอดไฟนะคะ ส่วนอีกขาหนึ่งเราจะเอาไว้ที่ขั้วบวกค่ะ ขั้วบวกก็คือฝั่งสีชมพูนะคะ ขั้วลบจะเป็นฝั่งสีฟ้า แล้วก็สายไฟ 1 หลอดค่ะ จะเสียบอีกฝั่งหนึ่งของหลอดไฟค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเอาไว้ขั้วบวกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่แถวเดียวกับตัวโอห์มค่ะ สายสีขาวนะคะที่อยู่ฝั่งข้างหลังของตัวปรับค่าก็จะเอามาไว้อีกข้างหนึ่งของตัวโอห์มเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราจะมาเสียบนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ข้างหลังนะคะ เผื่อบางคนจะมองไม่ชัด อันนี้เอาไว้ที่ GND ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ข้างหลังนะคะ ส่วนอันนี้ก็เสียบ 5 โวลต์ค่ะ ต่อไปก็เสียบสาย USB กับโค้ดเลยค่ะ กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ลองตรวจ tool ดูนะคะ ดูพอร์ต เชื่อมแล้วค่ะ ต่อไปก็ลอง run โค้ดดู ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งปรับเยอะเนี่ยไฟก็จะไม่ติดค่ะ แต่ถ้าปรับน้อยก็ติด ขอบคุณค่ะ